มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พ่อโต้งพามายามหยังก็พ่อ ยามไซยามลอบว่าซั่นอีพ่อโต้งแล้วว่า ป๊าด พี่น้องเอ้ย แล่นใส่ละพุ้นน่ะ เอ้า สวัสดียามมื้อแลงอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง ป๊าด ปลาหยังพ่อ ปื๊ด คือหลายแต่อยู่ทางหลังเจ้านั่นแหม พ่อ อยู่ทางหลังเจ้านั่นแหม คือหลายแท้ ป๊าด ปลาหยังล่ะฮะนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด อยู่ในป่าอันผักอันนี้ อยู่ในป่าผักบุ้ง ปลาหยัง โอ้ ปลาสลิด ปลาอีเดิด ปลาสลิดนี่ตัวนี้ เอาไปเทลงหนองเฮาบ่ได้เด้นี่เนาะ คันมันบ่ตายเนาะ
แม่น
โอ้
เทหยังมันหลายกัน
มันเป็นน้ำธรรมชาติ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำแล้ว โอ้ นี่แตะแลดแตะแลดอยู่นี่
น้ำขึ้น
โอ้ มันขึ้นมาท่อกันเจ้าพ่อนี่ มายามโต่งยามไซว่าซั่น อีพ่อโต้งแล้วว่าพามาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องครับ อ้าว หมานๆ อีกเด้อ
หมานอยู่ตัวนี้
หมานบ่พ่อ โอ้ย แม่งแม่ง บาดนี่ โอ้ย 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 สุบออกกระพองกัน <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย บาทเดียว ปื๊ดโธ่ ป๊าดโธ่ เอ้ย ลายทำทายเลย มีตั้งแต่ปลานี่ไม่พอ ปลาสลิดเนาะ
ปลาสลิด ปลาเข็ง ยามเช้าวันนี้มีแต่ปลาค่อกับปลาดุกอยู่
โอ้ พุ้นน่ะ บางทียังตะแรดตะแรด มันขึ้นมาเล่นน้ำ ป๊าด พุ้นน่ะ บางทียังขึ้นมาอีกอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้เอาแกะเอาก่อนครับพี่น้องครับ ได้อีกแล้ว หมานอีกแล้ว พ่อโต้งว่าหลังนี่หมานเลย ปลาสลิดล้วนๆ ครับพี่น้อง ไส้นี่เนาะ เขาเจ้าเอิ้น
อันนี้ลอบน้อย
โอ้ ลอบ ลอบ ลอบ
ลอบซิ่งจานตายพาเฮ็ด
ลอบซิ่ง ตั้งแต่อาจารย์ตายพาเฮ็ดพุ้นตัวนี้ เพิ่นน่ะ เพิ่นจื่อได้
สืบสานมา
ลอบซิ่ง ลอบซิ่ง คันไส้มันก็สิเป็นไม้ไผ่เนาะ
แม่น นั่นไส้ นั่น เดี๋ยวนี้ไส้ซิ่ง
โอ้ ไส้ซิ่งอีก
ไส้พลาสติก
บ่ได้ใส่ไม้ไผ่แล้ว
บ่
ซ้ำเงียบแล้วเนาะ เงียบซิ่ง
เงียบซิ่งคือกัน
เอา เท เท
จัง
นี่จังอยู่
พอได้กินอยู่
นี่ครับพี่น้อง เทแล้ว โอ้ย บักอย่างหมานเลยครับพี่น้อง
คันบ่มาเอาก็บ่ได้พี่น้องหลาย
เฮ้ย ตัวนึงพ่ออยู่เทิงพุ้น อยู่ก้นมันน่ะ นี่บางทีบาทเดียวพี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ ปื๊ดโธ่ เต็มกระตองเลยครับ บาทเดียว คักบ่บาดนี้ มีอีกหลังหนึ่งบ่ ใส่สองอันบ่หั่น โอ้ ยังอีกพี่น้อง เบิ่งดูตัวนี้ดู หมานบ่ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ก็พอได้อยู่ น้ำมันใส บ่มีขี้ตมเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บั้งนี่ก็งามคือกัน
ตัดหัวไหม ตัดหัวตาก
ตัดหัวน่ะตากแดดว่าซั่นอีพ่อแล้ววะ
ตัดหัวตากแดด
ปลาสลิดล้วนๆ เลยตัวนี้
แม่น
โอ้ย บ่มีแนวอื่นสมเลย
มันตัวว่าสมพิกัดปานใดวะ
โอ้ <coughs> มีแต่สลิดล้วนๆ เลย สลิดบางบ่อ บางบ่อปลาเข็ง
โอ้ย เครียด มื้อคืนเครียดให้หนูออกถุง เนี่ยมันหูโ
โอ้ ที่ว่าอันไปยามหนูแล้วใส่ถุงแนวไหนมันกัดออก
มันถุงเก่าหลาย มันเลยเป็นเหลว มันเลย
เออ มันบ่แข็งจังซี่เนาะ มันเป็นกรอบเนาะ
มันกรอบไหม
หนูสามตัวพี่น้อง เมื่อคืนนี่พ่อโต้งว่าเครียดหลาย
ตัวงามไหม เครียดหลายว่าซั่น
สองบั้งเด้นี่ ใส่ละหูหดมัน ฮึบ ปื๊ด สองบั้งจักโลแล้วนี่พ่อ โอ้ย บ่แม่น 6-7 โลแล้ว แต่คือหนักแท้ สองบั้งเด้พี่น้องนี่
บอกให้ออกมาเอาไปย่างกินนี่
ปื๊ดโธ่
โอเคเลยนี่
สองบั้งไหมพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ นี่ เต็มกระตองเลยสองบั้ง พุ่นลงไปพุ่นแล้ว เอา
เต็มแล้ว
จักบั้งก็อยู่ใส่ไปนี่
สองเลยละ
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ยังนี่
ไส้สิ่ง
ไส้สิ่ง
ไส้สิ่งนี่แต่ว่ามันเป็นเอายาง
โอ้ แต่สองบั้งนี่ก็เต็มแล้ว ได้การเลย แต่สองบั้งนี่ก็คักแล้วพี่น้องเอ้ย
บางเห็นมาเอาทีนึงเลยมันฝังลงนี่
โอ้ ยังก็เว้นเขามายามแล้ว เมื่อกี้ตอนมันหย่อนขึ้นมาบางหันพี่น้องเอ้ย ตอนมันกลับขึ้นมา พ่อโต้งแล่นสวิงสวนเอานะครับ พุ่นมันอยู่ในป่าพุ่น มันเป็นแบบว่าน้ำไหลคลองแล้วมันหย่อนขึ้นมา ปลามันบืนหาน้ำเนาะยามนี้เนาะ ปลามันบืนหาน้ำ เพราะว่าน้ำมันสิบันเบิดแล้วนะครับ ปลามันสิเบิด อันน้ำมันก็ต้องไปแล้ว มันสิเป็นปลาขวัญปลาหยังไปแล้วตอนนี้ โอ้ ตัวนี้ยังนี่ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง มัดบ่ล่ะ คือเอาลงโลดมัดบ่ล่ะ นี่ก็มัดได้นี่ ตัวนี้ตัวนี้มัด บ่มัดก้นมาสิ <laughs> ซ้ำบ่ใส่ได้เนาะ ไหลออกเบิดเลย แล้วก็สิกลับขึ้นมาอีก ปลาซุ่มบางหันพี่น้องนะครับ โอ้ย ตั้งแต่สองบั้งนี่ก็พุ่นน่ะ โอ้ย สวรรค์หมานหลายพี่น้องเอ้ย หมานหลาย งามงามเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่คักเด้อพี่น้องเอ้ย อ้ายใส่ทางขอนแก่นบ่ว่าอยากได้หนูแม่พ่อ ได้บ่ มื้ออื่นได้บ่ สิเข้าไปเอาแล้ววะ
เอา
เออ ก็เลยว่าอีพ่อเราอันขายอยู่ดอกสนอก คันเพิ่นอยากได้ เพิ่นขายอยู่สนอก จะเข้ามาเบิ่งเด้อสนอกว่า อ้ายชายเพิ่นทางขอนแก่นนี่ล่ะ เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้หนูนานะครับ ก็เลยว่าพ่อโต้งเรามีขายอยู่ดอก คันได้สนอกว่า เดี๋ยวจังทักมาหาหรือว่าโทรมาหาอาจารย์หลอยก็ได้สนอก บอกอ้ายเพิ่นไปแล้วล่ะ แต่เพิ่นมาเอาว่ามื้อนี้ก็มันมีสี่ห้าตัว แม่น แม่เราขายแล้ว เออ ตัวนี้ยามบ่พ่อนี่ ยามบ่ตัวนี้ ยามคือกันเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮึบ มีตัวนี้ไส้หยังก็ไส้สิ่ง
ไส้ยางนี่
ไส้สิ่ง ปลาน้อยตัวนี้ โอ้ เอาไว้ซะก่อนติ
เอาไว้สกัดหอย
อ๋อ
ลงไปใส่อันนั้น
เออ ไส้สิ่ง ยกมาแล้วมีแต่ปลาตัวน้อยๆ มาสั่นดีพอปะ
เอาสกัดหอยบ่ให้มันลงไปพุ่น
เอา โอ้ย ใส่ยกมากันนะ โอ้ย เอเล่เลย
โอ้ย อยู่นี่นะ
เดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทก่อนพ่อ โชว์ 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 หนึ่ง สอง โอ้ย ใส่สิ่ง ใส่สิ่ง อิหยังก่อน อันนี้
อันนี้ลอบน้อย
ลอบซิ่ง
ลอบซิ่ง
ลอบซิ่ง พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ตาย พาเฮ็ดว่าซั่น พี่น้อง พี่มันอยู่ปากท่อพี่ ติดถนนใหญ่เลยพี่น้อง ทางไปบ้านเพียง มายามกับพ่อโต้งยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ
เพราะว่าน้ำฝั่งนี้นี่บกขึ้น เพราะว่าน้ำฝั่งนี้ม่มปี
ครับ อ๋อ
ดันขึ้นมา
เออ เออ เออ
แต่ว่าคันไหลไปเอาอยู่หม่องกันสูงนั่นล่ะ
ท่วมเบิดเนาะทางนี้เนาะ
บ่ท่วม
บ่ อันนี้นาพ่ออัน นาผู้ใดก็นาพ่อใหญ่แดงบ่ นาพ่อใหญ่แดง
แม่น
แม่ยายรัตน์น่ะ
แม่น นั่นแดง
ส่งนี่เนาะ เออ เอาไป มาแล้ว กลับเฮาบัดนี้ โอเคพี่น้อง ใส่ไว้นี่ล่ะซุมนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อเราสิมายามอีกนะครับ ถึงสิยามไส้ยามอัน ลอบน้อย ไส้น้อยนะครับ ถึงสิไปยามอันนี้พร้อมได้ มื้ออื่นยามเงียบนะครับ เอา จังว่ากัน ไป บาดนี้ จวดจวด เอาขึ้นรถแล้วบาดนี้ <laughs> เต็มรถเลย
มาแต่เช้าเมย์จักเสียโคตรปลา
ว่าแต่ปลาไม่ใช่ปีแล้วจมแล้ว
เพิ่งจม
เออ ผู้ใดสิเอาก็มาเอาให้แน่ว่าทีแล้ววะ นี่พี่น้องเอาขึ้นรถเรียบร้อยบาดนี้ ไป เมือตัวเฮาบาดนี้ ไปหาปิ้งหนูบาดนี้ พาพ่อโต้งไปอันมายามมันนี่แล้วก็สิเมือได้บาดนี้ ไปปิ้งหนูได้บาดนี้ ค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ บรรยากาศมุ่งหน้าสู่บ้านแพงบาดนี้นะครับ ไป เอ๊บ ไปพ่อ เข้ามาเลย
ยามเว็นหน้าไส้นี่มืดตึ๊บเลย มีแต่ปลาเลยเว้ย
ยามกลางเว็นน่ะ
แม่น
โอ้
มืดตึ๊บเลย
โอ้โต มันคักอีหลีเด้อน้องนี่ ไป เมือบาดนี้ เมือ เมือ
แต่ว่าบัดยามคืนเป็นปลาดุกปลาค่อเด้
ปลาดุกปลาค่อบ่เกินบ่
แม่น
มาไต่ จะพ่อเคยมาไต่เบิ่งบ่
บ่ บ่คนหรอก
เออ
มาแต่จอบแต่คน แต่ว่ามันเสียเราสี่เที่ยเรา
อันอยู่นี่เขาลักเอาอ่ะ
แม่น บางมื้อก็เอาแต่ปลา เออ บางมื้อก็เอาไปเลย
เอา โอเค โอเค
แต่ว่าเฮ็ดว่าใช้ว่าเจ้าของเฮ็ดไง มีด่างไว้แล้ว ครับผม ก็เลยเฮ็ดมันใช่อีก
ไป เมือบาดนี้ค่ำแล้ว ไปปิ้งหนูบาดนี้
ก็เลยย่างหนู
ครับผม ย่างหนูครับพี่น้อง กับแกล้มพ่อโต้ง จวดบาดนี้